เฮ้ยมึงดูตู้กระจกไฟไหม้เหี้ย้
วู
ไฟไหม้ตู้กระจกแล้วที่เรือน
ไฟไหม้ไฟไหม้
ไฟไหม้
ลมควันลมควันไอ้เหี้ยแก๊สน้ำตาคว้างแก๊สน้ำตาไอ้สัตว์ม็อบมันอยู่ข้างใน ม็อบอยู่ข้างใน คว้างแก๊สน้ำตา
ระเบิดไปแล้ว
มันไอ้เหี้ยต้องรีบคว้างไปไอ้สัตว์ ม็อบมันอยู่ข้างใน
ลมควันลมควันกอม็อบกอม็อบ
ไอ้เหี้ยมันม็อบมันอยู่ข้างในไอ้สัตว์
กอม็อบกอม็อบ
ผมไปไอ้เหี้ยไม่งั้นมันไม่หยุดนะเว้ย
กูมาอะไรทำบ้างวะ
ประท้วงเหรอ ประท้วงเหรอไอ้สัตว์ ยอมไหมยัง
ไม่ยอม
ไม่ยอมไอ้สัตว์ไม่ยอม หมกควันนี้แก๊สน้ำตา เฮ้ยชั้นบนชั้นบนชั้นบน ชั้นบนเว้ย ชั้นบนมันยังไม่ยอมว่าไป
เจอแล้ว เดี๋ยวเข้าไปคุยกันเลยเข้าไปเจรจากัน
ไงมันว่าไงบอกกูด้วย
มันบอกแค่นี้จิ๊บจิ๊บว่ะ
จิ๊บจิ๊บเหรอ จิ๊บจิ๊บไอ้สัตว์ไปขึ้นไปอีกไอ้สัตว์แก๊สน้ำตาคุยกันไม่รู้เรื่อง
กูบอกเลยว่ามีความแหลกแน่นอนอ่ะถ้าใครไม่ให้ดีไอ้ บอกเลยว่าแหลก
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้สัส เอากูกระโดดลงทะลุเลย
ยังไม่ยอมกูอีก มึงยอมแล้ว
ไอ้เหี้ยมันถีบกูลงมามันถีบกูลงมา
เอ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้เว้ยเย็ดแม่ถีบน้องกูไอ้สัตว์เจอกูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยพูดดีๆไม่เอา มก
แป๊บเดียวจะเอาเท่าไหร่
ต้มสีอยู่พี่
อยากได้สีเหรอ
ไม่บอกไอ้เหี้ย
มีครบทุกสีเอาไป
นี่มันมีสีเต็มตัวเนี่ยดูในตัวมันเนี่ยอ่ะเลือกเอาเลยเลือกเอาเลยเลือกเอาเลือกเอาเปิดตัวมันเลือกเลย
เนี่ย เลือกเอาเลย เลือกเอาเปิดตัวมันเลือก
กูมีครบกูบอกไว้กูเป็นอาร์ติส
มึงเห็นอย่างที่กูเห็นไหมบนฟ้า
เฮ้ยประตูไม่ติดบอกไอ้สัตว์ ไหนเฮ้ยวิ่งเข้าประตูโดเรมอน วู
กระโดดทะลุไป
้
ทะลุอันนี้อะไรวะค่ายจอดเรือค่ายจอดสัตว์น้ำเหรอ
เช็คเช็ค นั่งประชุมนั่งประชุม
นี่เราจะมาเล่นหมากรุกกันนะครับ
โต๊ะมึงนี่ยังไม่สมส่วนนี่อะไรเลยสัตว์
เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นกูเห็นกูเห็น กูเห็นแล้ว
ใช่ไหม
กูเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยรัวเลยสัตว์
นี่เรียน พวกนี้วะไอ้พวกเป็ดวะ
ลังแกสัตว์ไอสัตว์ลังแกสัตว์ลังแกสัตว์เฮ้ยเหี้ยโดนกู
นก
ผัดกันต่อยไอ้เหี้ยผัดกันต่อย โอเคนี่สำหรับ quest สุดท้ายแข่งการอับราเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะ ดูป้ายครับ
ไป
แอดก็อดครับฆ่าแต่กูครับผมวันนี้กูจะมาฆ่ามึงไฟ
ไป ไป ไป
พี่อะไรขนาดนี้เนี่ย
เออ
ไฟ
ยิงมันไอ้เหี้ย อย่าให้มันเหลือ
ไฟ
เรียบร้อย เอ้ยพี่เดียนตัวนี้
สับศพมันสับศพมันเออ
ตัวนี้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 
ให้มันละเอียดไปเลย
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ยิงมันยิงยิงเอามันเอามันเอามัน
<laughs>
เอามันเอามัน เอามัน
กบกูบินนี่
เฮ้ยไปไหนแล้วไอ้เหี้ยบินไปไหน
เอาบ้านเลยพี่ปิวไปแล้ว
หนีบินเข้าบ้าน
กูพร้อม เอามันไว้
มาทีละตัวมาประหารนี่คือแดนของมึงแล้ว
เอา ไอ้เหี้ยกูลอย เอาอย่างหนึ่งสองสามไป
นะ สองสามวู้ วู
เหี้ย้ถึกว่ะ
เย้ เปลี่ยนลูกกระสุนเปลี่ยนลูกกระสุน
เฮ้ย
หนึ่ง
เดี๋ยวใจเย็น
สอง
ถึกจังเลย
อ่ะหนึ่งสองสามไป
สาม
ไอ้เหี้ยถึกสัตว์ยัดไปยัดไปยัดไปไอ้สัตว์ยัดไป
ครับ
ตาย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 
ไปแล้วสอง
ตายสองตัวนี้ถึกสุดตัวนี้ถึกสุด
ตาย ตาย
ตายตาย
ตายไอ้สัตว์ต้องตาย
ไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ ตายแล้ว
ตายแล้วเว้ย
สองสาม
สอง สามวู้ พร้อมไหม
หนึ่งสองสาม
สองสามเป้า ไม่สะทกสถาน
สาม เอาเลย
เฮ้ยสามนัด หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สามเป้า ปืนแตก
ก็แตกสิมือ
ไอ้เหี้ยมากูมีกระบอก
สองสาม
เดี๋ยวเปลี่ยนบ้องก่อนเอาไป เฮ้ยเหี้ยดูมันปิ้วดูมันปิ้วไอ้ดูมันปิ้วเฮ้ยเหี้ย
อัปรี
สองสามวู้
สองสาม หนุ่ม
ไอ้เหี้ยปิ้ว
ยิงเลยยิงเลย
ปิ้วกระจาย
ปิวเลย
ยิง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 
เฮ้ยไปอยู่บนยอดเขาสูงดูมันจะลอยยังไง
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวยิงต่อหน้าดีกว่าจึงตรงหน้าตรงหน้าตรงหน้าอ่ะหนึ่งสอง
หนึ่ง สองสาม
สาม
ไอ้เหี้ย
โอ้โหปิว
ตายไอ้สัส
สาม
ยิงหนึ่งสองสามยิง
สอง ไอ้เหี้ยที่ขวางทางกู และระเบิดแตกเต็มหน้ากูเลยสัตว์ ตามกูตาม เล็งอย่างดีครับเปี้ยง ล่วงไอ้สัตว์ล่วงเอ้ยล่วงแล้ว
ว้ายไปไหนแล้ววะนะ
นกล่วงแล้วเทมเทมเทมนกล่วงแล้วเทมไอ้สัตว์
มึงดูกูไอ้สัตว์มึงดูกูมึงช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
เร็ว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 
ช่วยกูด้วย
สองสองสอง เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยแป๊บนึง
แบบ ลงแบบ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูช่วยออกมา เดี๋ยวกูช่วยลงมาแป๊บนึง
เฮ้ยตัวเร็วนะ
กู
โอ้ยเชี่ยดีดเลย
ไปไหน
ดีดเลย
โอเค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 
โดดลงมาแล้ว
หนึ่ง
เดี๋ยว
สองสามยิง ยิงแล้วไอ้สัสตายแล้ว
เฮ้ยตายสองตัวเลยสัตว์
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
ของกูนกกู
พยายามหนึ่งสอง
ทีเร็ก
ไม่ตายง่ายๆตัวเนี้ย
แล้วมึงยิงบ้านนะนั่น
เฮ้ยว่าวได้ไงวะ จัดไป
มันลอดหว่างขาเปล่าไอ้สัตว์
มึงดูมึงดูมึงดู
เอาไอ้สัตว์
โอ้กระตุก
กูปาไปเลยไอ้สัตว์ กูยัดกูยัด
เหี้ย
กูยัด เฮ้ย เฮ้ย โอ้ นี่มันโศกนาฏกรรม
นี่มัน เครื่องบินชนตึกเนี่ย
ตึกโวเทไอ้สัตว์โอ้ยล่วงล่วงไอ้สัตว์
เดี๋ยวแม่งเหลือฝั่งเนี้ยข้างเดียวอ่ะ
ล่วง
เหลือฝั่งเนี้ยข้างเดียวอ่ะ
ล่วงล่วงล่วงไอ้สัตว์ล่วง อย่าเก็บมันไว้ไอ้สัตว์
เหี้ย
หรือฐานหรือฐานหรือฐานไอ้เหี้ยนี่
หรือฐาน นะ
วู้ฮู้
หรืออันนี้
โอ้ย
หรืออันนี้ล่วงแล้ว
วู้ฮู้
โอ
เฮ้ย้
ย
โอ้ย
ใครยิงวะ
โอ้ย
ตึกลมตึกลมตึกลม
ที่ ได้
โอ้ เรียบร้อย
โอ้ทำใจฆ่าลูกรักยากอีก
รูป หัวมันได้ไหมเนี่ย
โอ้
ลูกเอ้ย
ทำใจยากฆ่าแม่งเลยสัตว์ทำใจยาก
ไอสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยทำใจยากเลยเหร
หัวดอนกของพ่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 ออุ้ยกระเด็นหลับเลยสัตว์
อยากเลยเหรอ มึงยากเลยเหรอไอ้สัตว์ มึงยากเลยเหรอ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 มึงตายยากเลยเหรอ
เรียบร้อย
ไอ้สัตว์ตายแย่งกันมา
โอ้ย ลูกกู
เออ ลูกกูไปแล้วไอู้เหี้ย
ลูกก
อีกที อีก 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 อีก
ทำไมกูฆ่าตัวตายอ่ะ
มึงต่อยกูจนตายไอ้เหี้ย
กูจะไม่เกิดอีกแล้ว
อย่าพอ
ลาก่อนสำหรับเซิร์ฟนี้ bye bye ทุกคนแล้วเจอกันเซิร์ฟหน้าครับผม
เย้
เย้
ปิดฉากด้วยการฆ่าลูกรักตัวเอง
ย่า น้ำตากูจะไหลไอ้สัตว์ ออกเกมครับผมแค่นั้นแหละ